บ่ายวันนั้นที่ศรีลังกาท้องฟ้าค่อยๆมืดครึ้มลงทั้งที่ยังไม่เย็นมากนัก ลมแรงเริ่มพัดใบหญ้าบนพื้นสนามจนเอ็นไปมา นักเตะทีมชาติไทยเดินลงสนามซ้อมมื้อแรกด้วยความตื่นเต้นผสมความระแวง เพราะทุกคนรู้ดีว่าพยากรณ์อากาศเตือนแล้วว่าพายุใหญ่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามา แต่ถึงอย่างนั้นโปรแกรมซ้อมก็ต้องเดินหน้าต่อไป ไม่มีใครยอมให้สภาพอากาศมาทำลายสมาธิก่อนเกมสำคัญนัดเยือนศรีลังกานัดนี้ ทันทีที่ก้าวเท้าลงบนพื้นทุกคนแทบจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สนามฟุตบอลมาตรฐานทั่วไป แต่มันคือ สนามแข่งม้า ที่ถูกกปรับใช้เพื่อซ้อมฟุตบอลอย่างจำเป็นหญ้าบนพื้นเป็นใบใหญ่ๆแข็งๆคล้ายหญ้าท้องทุ่งไม่ใช่หญ้าฟุตบอลที่นุ่มเท้าตัดสั้นอย่างที่เคยเจอในไทย ส่วนดินข้างใต้ก็แน่นแข็งแบบโป๊กเด้งกลับเท้าเวลาเหยียบแรงๆเหมือนยืนบนดินอัดแน่นมากกว่าบนพื้นหญ้านุ่มๆ นักเตะหลายคนลองวิ่งทดสอบระยะสั้นๆทันทีที่เริ่มวอร์มอัพเสียงสะจุดจากรองเท้าสตั๊ดกระทบพื้นดังแครกๆชัดมากทำให้ทุกคนยิ่งมั่นใจว่าวันนี้คงไม่ได้ซ้อมแบบสบายๆแค่ลงวิ่งเปลี่ยนทิศก็รู้แล้วว่าถ้าอ่านน้ำหนักบอลพลาดไปนิดเดียวบอลจะเด้งแรงเกินคาดหรือไม่ก็หยุดหายไปในกอหญ้าใบใหญ่ๆกลางสนาม โค้ชและสตาฟเดินสำรวจหลายมุมเห็นร่องรอยเดิมของลู่วิ่งม้าและพื้นดินที่เคยผ่านแรงกีบเท้ามาไม่รู้กี่สนาม ทุกอย่างสะท้อนชัดว่าสถานที่แห่งนี้เคยถูกออกแบบเพื่อความเร็วของม้า ไม่ใช่การต่อบอลบนพื้นของผู้เล่นฟุตบอล แต่ทีมชาติไทยไม่มีทางเลือกมากนัก การปรับตัวจึงเป็นคำเดียวที่ทุกคนต้องยอมรับและทำให้ได้ภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงขององค์การซ้อมมื้อแรก ระหว่างที่ซ้อมพายุเริ่มแสดงตัวลมแรงหมุนวนเป็นช่วงๆเมฆดำเคลื่อนผ่านเหนือหัวอย่างรวดเร็ว กล้องถ่ายจากข้างสนามเก็บภาพบรรยากาศได้อย่างครบถ้วน ทั้งภาพนักเตะไทยที่กำลังวิ่งสอบรินไล่บอลเปลี่ยนจังหวะหันตัวรวมถึงภาพธงตามเสาล้อมสนามที่สะบัดแรงจนเกือบหลุดจากเสา ทุกครั้งที่ลมแรงวูบมาเสียงโห่ฮาจากเพื่อนร่วมทีมก็ดังขึ้นเล็กๆคล้ายทั้งตื่นเต้นทั้งแอบสนุกกับสถานการณ์สุดโหดในวันนี้ โค้ชกำชับให้โฟกัสไปที่เรื่องพื้นสนามเป็นหลัก การส่งบอลต่ำต้องปรับแรงให้เหมาะกับดินแข็งและหญ้าหนา การเปิดบอลยาวต้องเผื่อแรงให้มากขึ้น เพราะหญ้าใบใหญ่จะทำให้บอลช้าลงกว่าปกติ การเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะพื้นแข็งจะทำให้ร่างกายรับแรงกระแทกหนักขึ้นทั้งหัวเข่าและข้อเท้า เรียกได้ว่าวันนี้ไม่ได้แค่ซ้อมแท็กติก แต่คือการซ้อมร่างกายให้ทนต่อสภาพสนามแปลกใหม่ไปพร้อมกัน หนึ่งในจังหวะที่ถูกพูดถึงมากในคลิปไฮไลท์คือจังหวะที่นักเตะไทยคนหนึ่งลองยิงไกลนอกกรอบเพื่อทดสอบพื้นสนาม บอลพุ่งไปอย่างแรงกระทบดินแล้วเด้งแบบคาดเดายาก ถ้าเป็นสนามหญ้าฟุตบอลปกติบอลจะเด้งนุ่มๆ แต่ที่นี่มันกระแทกแล้วเด้งสูงขึ้นอีก กลายเป็นบทเรียนสำคัญทันทีว่าในวันแข่งจริงถ้าศรีลังกายิงไกลหรือลูกครอสพวกเขาอาจอาศัยความแข็งของพื้นนี่แหละเป็นอาวุธลับใส่เรา ขณะที่ทุกคนกำลังตั้งใจซ้อมจู่ๆลมฝนก็โหมแรงขึ้นอีกระดับเศษใบหญ้าและดินแห้งบางส่วนปลิวขึ้นมาตามแรงลม ท้องฟ้าเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็วจากฟ้าเทาเป็นดำทะมึนเหมือนฉากเปิดของหนังบอลนัดสำคัญที่มีดราม่าก่อนเกม ภาพจากคลิปไฮไลท์จับให้เห็นผู้เล่นทีมชาติไทยที่ยังไม่ยอมหยุดซ้อม ยังคงต่อบอลวิ่งไล่และทำเกมรุกเกมรับตามที่โค้ชวางแผนไว้ สิ่งที่แฟนบอลหลายคนตะลึง ไม่แพ้พายุที่กำลังจะเข้าก็คือการได้เห็นทีมชาติไทยไปซ้อมในสนามแข่งม้าจริงๆ มุมกว้างของกล้องเผยให้เห็นรูปทรงสนามที่ไม่ใช่สเตเดียมลูกหนังทันสมัย แต่เป็นพื้นที่โล่งใหญ่รอบๆที่เคยใช้สำหรับม้าแข่งความรู้สึกมันทั้งแปลกทั้งหายาก และยิ่งทำให้หลายคนรู้สึกชื่นชมว่าทีมชาติไทยเต็มที่แค่ไหนกับทุกสถานการณ์ ต่อให้ไม่ใช่สนามหรูมีแต่หญ้าใบใหญ่กับดินแข็งโป๊ก พวกเขาก็ยังใส่เต็มร้อยเพื่อเตรียมตัวก่อนเกมจริง เสียงโค้ชดังสลับกับเสียงลม โฟกัสบอล ตั้งสติ อ่านจังหวะเด้ง ทุกครั้งที่บอลกระดอนผิดจังหวะผู้เล่นต้องรีบแก้ไขไวทักษะการควบคุมบอลแรกถูกทดสอบอย่างหนัก ใครจับบอลไม่ดีบอลหลุดเท้าไปทันทีเพราะพื้นดินแข็งจะทำให้แรงสัมผัสสะท้อนกลับจนบอลเด้งแรงกว่าปกติ การซ้อมจึงเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษ ทั้งจังหวะรับบอลจากเพื่อนทั้งตอนพักบอลหันหลังให้คู่แข่ง คลิปยังตัดให้เห็นจังหวะเซตพีซฝึกเตะมุมเตะฟรีคิกเพื่อดูว่าบอลจะโค้งลื่นหรือหยุดอย่างไรบนพื้นประเภทนี้ นักเตะบางคนเข้าไปลองเตะมุมทีละฝั่ง เพื่อเช็คทิศทางลมว่าพายุที่กำลังเข้า ส่งผลกับการเปิดบอลมากแค่ไหนในสถานการณ์จริงหากลมแรงด้านฝั่งขวา เปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษอาจกลายเป็นบอลแรงเกิน หรือไม่ก็โค้งผิดทิศทางได้อย่างง่ายๆ แม้สภาพสนามจะดูโหดแต่บรรยากาศในทีมกลับเต็มไปด้วยพลังบวก เสียงหัวเราะแทรกอยู่ในช่วงพักดื่มน้ำ นักเตะบางคนแซวกันว่า ถ้าซ้อมในสนามแบบนี้ได้แข่งจริงสนามไหนก็ไม่กลัวแล้ว บางก็ลองวิ่งเล่นเล็กน้อยเหมือนทดสอบลู่วิ่งม้าที่เคยเป็นของเดิม แต่สุดท้ายทุกคนกลับเข้าสู่โหมดจริงจังเหมือนเดิม เพราะรู้ดีว่าการปรับตัววันนี้จะเป็นกุญแจสำคัญให้ไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างที่แฟนบอลหวัง พายุที่เคลื่อนตัวเข้ามายิ่งทำให้การซ้อมมื้อแรกดูดราม่าและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆลมแรงทำให้คำสั่งบางอย่างของโค้ชต้องตะโกนดังขึ้นเพื่อให้ทะลุเสียงลมทุกครั้งที่บอลลอยขึ้นฟ้าเส้นทางของมันถูกแรงลมพัดให้เปลี่ยนเล็กน้อยนักเตะต้องอ่านทิศทางใหม่ในเสี้ยววินาทีคลิปไฮไลท์จับช็อตงามๆได้หลายจังหวะทั้งการโหม่งเคลียร์บอลท่ามกลางลมแรงและการควบคุมลูกกลางอากาศที่ยากกว่าปกติ จุดที่หลายคนดูแล้วทึ่งคือความมุ่งมั่นของทีมชาติไทยไม่มีใครปล่อยให้พายุหรือพื้นสนามกลายเป็นข้ออ้างทุกคนรับรู้ร่วมกันว่านี่คือบททดสอบก่อนเกมจริงหากวันนี้ยอมแพ้ตั้งแต่ซ้อมพรุ่งนี้ในสนามแข่งจริงคงยิ่งลำบากกว่าเดิมหลายเท่าการฝึกซ้อมจึงถูกปรับให้เน้นจิตใจพอๆกับทักษะเพราะการแข่งขันระดับทีมชาติไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแต่คือการรับมือกับความกดดันทุกด้าน แฟนบอลที่ได้ดูคลิปไฮไลท์นี้ต่างคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดบ้างก็ชื่นชมว่าทีมชาติไทยใจสู้บ้างก็แปลกใจว่าทำไมต้องไปซ้อมในสนามแข่งม้าแต่เมื่อเห็นภาพหญ้าใบใหญ่ๆดินแข็งเสียงลมฟาดและใบหน้าจริงจังของทุกคนทุกอย่างก็ดูเหมือนเป็นเรื่องราวการต่อสู้ก่อนเกมที่สะท้อนความเป็นนักสู้ของนักเตะไทยได้อย่างดี คลิปยังเก็บบรรยากาศข้างสนามสตาฟบางคนคอยเก็บข้อมูลพื้นสนามถ่ายคลิปสั้นๆเก็บไว้ดูซ้ำวิเคราะห์ว่าจุดไหนพื้นแข็งมากจุดไหนน้ำขังง่ายเผื่อว่าในวันแข่งจริงมีฝนตกลงมาพวกเขาจะรู้ทันทีว่าควรหลีกเลี่ยงการจับบอลหรือเลี้ยงบอลบริเวณใดการเตรียมตัวแบบละเอียดเหล่านี้แม้จะไม่ถูกพูดถึงมากในสื่อแต่แฟนบอลที่สังเกตจะเห็นว่าทีมงานไทยจริงจังแค่ไหนกับทุกรายละเอียด เมื่อการซ้อมดำเนินไปสักพักร่างกายของนักเตะเริ่มชินมากขึ้นกับแรงเด้งของพื้นทุกคนเริ่มจับจังหวะได้ว่าต้องใส่แรงเตะระดับไหนส่งบอลระยะเท่าไหร่ให้โดนเท้าพอดีจังหวะต่อบอลเริ่มลื่นไหลขึ้นแม้จะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนซ้อมในสนามมาตรฐานแต่ก็เห็นได้ชัดว่าทีมมีการปรับตัวที่ดีในเวลาไม่นานมีจังหวะต่อบอล 1-2 ที่ทำเอาสตาฟเฮออกมาด้วยความพอใจเพราะมันแสดงให้เห็นว่าแม้สภาพแวดล้อมจะไม่เป็นใจแต่คุณภาพของทีมชาติไทยก็ยังฉายออกมาได้ ท้ายช่วงซ้อมโค้ชจัดมินิเกมให้แข่งขันกันในพื้นที่จำกัดเพื่อทดสอบการเล่นแบบกดดันสูงในสนามแคบแคบบอลถูกจ่ายเร็วขึ้นการตัดสินใจต้องไวขึ้น2เท่ายิ่งพายุเริ่มเร่งลมแรงขึ้นการ control บอลยิ่งยากแต่ในหลายจังหวะเราก็ได้เห็นนักเตะไทยใช้เทคนิคดีๆดักบอลตัดเกมและเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกอย่างรวดเร็วท่ามกลางหญ้าใบใหญ่ที่บดขาสุดๆและดินแข็งที่ทำให้การล้มแต่ละครั้งเจ็บจี๊ด เมื่อเสียงนกหวีดสิ้นสุดการซ้อมมื้อแรก ทุกคนหอบหายใจแรงเหงื่อเปียกชุ่มทั้งตัว แม้พายุจะยังไม่กระหน่ำฝนลงมาเต็มที่ แต่ลมแรงและเมฆมืดก็ทำให้รู้แล้วว่าวันต่อต่อไปคงไม่ง่ายทุกคนเดินออกจากสนามแข่งม้าแห่งนี้ด้วยความรู้สึกภูมิใจเล็กๆที่ผ่านการซ้อมสุดโหดในวันแรกมาได้ แฟนบอลที่รอดูคลิปก็ได้เห็นภาพจริงทุกมุม ทั้งความโหดของสนามทั้งพลังของทีมและบรรยากาศกดดันที่เปลี่ยนให้การซ้อมธรรมดา กลายเป็นไฮไลท์ด่วนที่ต้องแชร์ต่อ เรื่องราวของไทยซ้อมมื้อแรกศรีลังกาพายุเข้าสนามแข่งม้าแข่งบอลได้หญ้าใบใหญ่ดินแข็งโป๊ก ไม่ได้เป็นแค่ข่าวหวือหวาชั่วคราว แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การไม่ยอมแพ้ต่อสภาพแวดล้อม ทีมชาติไทยกำลังส่งข้อความชัดเจนไปถึงแฟนบอลทั่วประเทศว่า ไม่ว่าจะต้องซ้อมที่ไหนไม่ว่าจะเจอสนามแบบใดหรือพายุจะหนักขนาดไหนเป้าหมายเดียวของพวกเขาก็คือการลงสนามเพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อชาติเสมอ และคลิปไฮไลท์ในวันนี้ก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่าพวกเขาเริ่มต้นภารกิจที่ศรีลังกาด้วยหัวใจที่เต็มร้อยจริงๆ